ถ้าพูดถึงความรักครั้งหนึ่ง ที่มันอยู่ในใจเรามานานมากๆ แม้เวลาจะผ่านไปเป็นสิบปี แม้ว่าเราจะไม่ได้เจอกันอีกหรือแม้แต่ไม่ได้คุยกันอีกเลย แต่มันกลับยังอยู่ในมุมหนึ่งของหัวใจ ความรักตอนมัธยมไง ความรักที่ไม่ได้ยิ่งใหญ่แต่ลึกมากสำหรับเราในตอนนั้น วันนี้เราเลยอยากชวนทุกคนมาย้อนกลับไป หาความทรงจำเก่าๆที่ทั้งหวานทั้งซึ้งทั้งเจ็บปวด กับรักตอนมัธยมที่เราจดจำไม่เคยลืม วันแรกที่เราเจอกัน ฉันไม่รู้เลยจริงๆ ว่าวันนั้นมันจะกลายเป็นวันสำคัญของใจฉันไปตลอด มันไม่ได้มีแสงแดดพิเศษ ไม่มีสายรุ้ง ไม่มีลมพัดเบาๆแบบในหนังรักวัยรุ่น มันเป็นแค่เช้าวันจันทร์ธรรมดาธรรมดาวันหนึ่ง ที่ฉันต้องนั่งในห้องเรียนใหม่โต๊ะใหม่เพื่อนใหม่ และนั่นคือวันแรกที่ฉันเห็นเธอ เธอนั่งอยู่มุมขวาหลังห้องใกล้ๆหน้าต่าง ท่าทางดูเงียบๆไม่ค่อยคุยกับใคร ฉันเองก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรหรอก ออกจะเฉยๆเหมือนคนธรรมดาที่ไม่มีใครสนใจด้วยซ้ำ แต่ไม่รู้ทำไม สายตาฉันมันกลับมองไปที่เธอบ่อยกว่าคนอื่น ฉันไม่รู้ว่าความรู้สึกนั้นมันคือความชอบหรือเปล่า ในตอนนั้นฉันแค่รู้ว่า เวลาครูเรียกชื่อเธอฉันจะตั้งใจฟัง เวลาฉันเดินผ่านโต๊ะเธอฉันจะรู้สึกเกรงนิดๆ เวลาฉันเห็นเธอหัวเราะกับเพื่อนฉันก็แอบยิ้มไปด้วย มันไม่ใช่ความรักแบบโรแมนติกเลยนะ มันเหมือนกับว่า ฉันกำลังได้ค้นพบอะไรบางอย่างในใจตัวเอง มันใหม่มันสั่นไหวแต่มันอบอุ่นมาก จำได้เลยว่าวันนั้น ครูให้จับคู่ทำงาน และเธอก็หันมาชวนฉันเพราะเพื่อนเธอหยุดเรียน แค่นั้นแหละใจฉันเต้นเหมือนมีใครมาตีกลองในอก เธอยื่นสมุดให้ฉัน แล้วบอกว่าเขียนส่วนนี้ให้หน่อยได้ไหม เราคิดไม่ออก ประโยคนั้นมันธรรมดามากเลยใช่ไหม แต่ฉันกลับเอาไปคิดวนอยู่ในหัวทั้งวันเลยนะ วันนั้นเราได้คุยกันครั้งแรก หัวข้อก็คืองานกลุ่มนั่นแหละ แต่ฉันจำเสียงเธอจำแววตาเธอจำท่าทางตอนที่เธอหันมาหาฉันได้หมดเลย หลังจากวันนั้น ฉันก็เริ่มมองหาเธอบ่อยขึ้น ฉันเริ่มตั้งใจมาโรงเรียนเร็วขึ้นหวังว่าเธอจะมาถึงก่อน ฉันเริ่มทำตัวเป็นบรรณารักษ์ห้องเรียนแค่อยากได้ข้ออ้างเดินไปใกล้เธอ เธอเริ่มพูดกับฉันมากขึ้นนิดหนึ่ง บางครั้งเราก็หัวเราะเรื่องครู บางครั้งเราก็แค่สบตากันแล้วแยกย้าย แต่แค่นั้นมันก็ทำให้วันธรรมดาของฉันพิเศษขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ บางวันเราไม่ได้คุยกันเลยด้วยซ้ำ แค่เห็นเธอเดินเข้าห้องฉันก็รู้สึกว่าใจมันอุ่นแปลกๆ เธอไม่รู้หรอกว่า เธอกลายเป็นเหตุผลที่ฉันอยากมาโรงเรียน และไม่รู้ด้วยว่าเธอกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ฉันอยากเป็นคนที่ดีขึ้น ทุกอย่างมันเริ่มต้นจากวันแรกนั้นจริงๆ วันที่ไม่มีอะไรพิเศษแต่เธอเข้ามาอยู่ในสายตา และในใจฉันแบบไม่รู้ตัว บางครั้งฉันก็แอบคิดนะ ว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้ฉันจะกล้าทักเธอเร็วกว่านี้ไหม จะกล้าถามชื่อเธอแบบชัดๆ กล้าชวนเธอคุยกล้าบอกว่า เธอรู้ไหม วันแรกที่เราเจอกันมันสำคัญมากสำหรับฉัน แต่สุดท้ายฉันก็ไม่ได้พูดอะไรเลย เพราะฉันกลัวจะเสียช่วงเวลานั้นไป กลัวจะเปลี่ยนมันจากสิ่งสวยงาม ให้กลายเป็นความทรงจำที่เจ็บกว่าเดิม วันแรกที่ได้เจอเธอ กลายเป็นเหมือนบทแรกของหัวใจฉัน มันเป็นความรู้สึกที่ใสสะอาดมาก ไม่มีเงื่อนไขไม่มีความคาดหวัง มันคือความรู้สึกที่แค่ได้เห็นหน้าเธอในตอนเช้า ก็ทำให้วันทั้งวันของฉัน สดใสกว่าที่เคยเป็น และแม้จะผ่านมานานแค่ไหน แค่หลับตานึกถึงวันนั้น ฉันก็ยังจำได้ว่าเธอใส่เสื้อแบบไหนนั่งตรงไหน แล้วหันมายิ้มให้ฉันอย่างไร ขอบคุณนะ ที่เคยเดินเข้ามาในวันธรรมดา แล้วเปลี่ยนให้มันกลายเป็นความทรงจำที่ฉันไม่มีวันลืมเลยจริงๆ ความรักตอนเด็กมันไม่ต้องมีคำว่าครอบครอง แค่ได้อยู่ใกล้ๆเขาได้คุยกันได้หัวเราะไปด้วยกัน มันก็เป็นความผูกพันที่พิเศษที่สุดแล้ว ช่วงนั้นเราไม่รู้หรอกว่าอะไรคือรักแท้ เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความสัมพันธ์ควรเป็นยังไง เราแค่รู้ว่าเราชอบเวลาที่เขาอยู่ใกล้ เราชอบเวลาที่เขาหันมาคุยกับเรา แล้วทุกอย่างมันก็ค่อยๆเติบโต จากความรู้สึกเล็กๆกลายเป็นความผูกพัน โดยไม่รู้ตัวเลย มันเริ่มจากเรื่องเล็กๆน้อยๆ เช่น เวลาเขาลืมเอาดินสอมาแล้วเรายื่นให้ เวลาเขาหัวเราะตอนเราสะดุดโต๊ะ หรือแค่เขาหันมายิ้มให้เราในวันฝนตก มีวันหนึ่งเขาทำขนมมาแบ่งในห้อง ฉันนั่งอยู่ท้ายแถวคิดว่าเขาคงไม่เดินมาถึง แต่สุดท้ายเขาก็เดินมาถึงฉันแล้วพูดว่า ของเธอนี่เราเก็บไว้ให้นะ โอ้โหแค่นั้นแหละ วันนั้นทั้งวันฉันแทบไม่ได้เรียนอะไรเลย คิดแต่เรื่องนั้นทั้งวันจริงๆ ความผูกพันของเรามันไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียว แต่มันค่อยๆซึมเข้าใจแบบน้ำซึมดิน เราเริ่มเขียนโน้ตเล็กๆฝากไว้ใต้โต๊ะ เริ่มเอาขนมที่ชอบไปแบ่งเขา เริ่มรู้ว่าเขาชอบเพลงอะไรอ่านการ์ตูนเล่มไหน ตอนพักเที่ยง เขามักจะนั่งมุมประจำ ฉันก็แอบเดินอ้อมไปแถวนั้นเสมอ ไม่ได้ทำอะไรหรอกแค่ได้มองก็พอแล้ว มีวันหนึ่งเขาป่วยไม่มาเรียน ฉันเฝ้ารอดูโต๊ะที่ว่างเปล่าทั้งวัน ใจมันเหมือนขาดอะไรไปสักอย่าง ตอนนั้นถึงรู้ว่า เออเราผูกพันกับเขาไปแล้วนะ ไม่ใช่แค่เพราะเขาเป็นคนดี แต่เพราะเขาทำให้วันธรรมดาธรรมดาของฉันมีความหมาย แค่ได้มองเขากินขนม แค่ได้ยินเสียงหัวเราะของเขา ฉันก็รู้สึกเหมือนโลกมันไม่เงียบจนเกินไป ตอนเด็กๆเราอาจไม่รู้ว่ามันคือความรัก แต่มันคือความรู้สึกดีที่บริสุทธิ์ที่สุด ไม่มีแผนไม่มีแกล้งทำ เราแค่เป็นตัวเองแล้วเขาก็ชอบในแบบที่เราเป็น ฉันยังจำได้เลยช่วงสอบกลางภาค เรานั่งอ่านหนังสือด้วยกันใต้ต้นไม้ในโรงเรียน เขาบ่นว่าจำสูตรฟิสิกส์ไม่ได้ ฉันก็เขียนให้ในกระดาษแผ่นเล็กๆ วันรุ่งขึ้นเขาเอากระดาษแผ่นนั้นมาติดในแฟ้มบอกว่าจะเก็บไว้ โมเมนต์แบบนั้นน่ะเหรอ มันเรียบง่ายแต่มันลึกมากสำหรับเด็กคนหนึ่ง เราไม่เคยได้บอกรักกัน ไม่เคยมีคำว่าเป็นแฟน แต่ความผูกพันของเรามันชัดมาก จนบางครั้งฉันยังรู้สึกว่า เราเคยรักกันแบบเด็กๆ โดยไม่ต้องพูดออกมา มันเป็นความผูกพันที่ไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องถามว่าชอบเราหรือเปล่า แค่ได้อยู่ด้วยกันในห้องเรียนเล็กๆนั้น มันก็พอแล้วสำหรับหัวใจวัยมัธยมของเรา และเมื่อเวลาผ่านไป ฉันยังจำได้ทั้งหมดเลย เสียงหัวเราะเขาท่าทางตอนหาวในคาบคณิต การเดินเตะเศษใบไม้ข้างทาง ความเงียบที่อบอุ่น และช่วงเวลาที่ใจเต้นทุกครั้งที่เธออยู่ใกล้ เพราะนั่นคือ ความผูกพันแบบเด็กๆที่ไม่ต้องการอะไรเลย นอกจากแค่ได้รู้ว่าเรายังอยู่ในชีวิตของกันและกัน เคยไหม อยู่ดีๆคนที่เคยใกล้ค่อยๆถอยห่างออกไป โดยที่เราไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่ได้ทะเลาะกัน ไม่ได้มีเรื่องอะไร แค่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ความสัมพันธ์ที่ค่อยๆเปลี่ยนไป ไม่ใช่เพราะใครทำผิด แต่มันแค่ค่อยๆเงียบลงเหมือนฝนที่เริ่มซา ทั้งที่ใจเรายังอยู่ที่เดิม ฉันยังจำช่วงนั้นได้ดี มันไม่ได้มีสัญญาณอะไรชัดเจน แค่เธอเริ่มไม่มานั่งที่เดิม เริ่มไม่ทักก่อนเหมือนเคย เริ่มหัวเราะเบาลง เริ่มมองผ่านฉัน เหมือนไม่ได้มอง แล้วก็เริ่มมีเพื่อนใหม่ที่เธอสนิทด้วย คนที่เรียนเก่งกว่าพูดเก่งกว่าร่าเริงกว่า ส่วนฉันยังคงนั่งอยู่มุมเดิม พร้อมยิ้มให้เธอเหมือนทุกวัน แม้ว่าเธอจะไม่ได้หันมามองแล้วก็ตาม วันนั้นเป็นวันสอบย่อย เธอเคยมานั่งติวกับฉันเสมอ แต่ครั้งนี้เธอเดินผ่านไปนั่งกับคนอื่น ฉันแกล้งทำเป็นไม่สนใจ แต่ในใจมันเจ็บมากกว่าการสอบตกอีก ฉันเริ่มถามตัวเองว่าเราทำอะไรผิดไปหรือเปล่า เราน่าเบื่อเกินไปไหม หรือแค่เธอไม่ต้องการเราแล้วจริงๆ ไม่มีคำตอบใดชัดเจน มีแค่ความเงียบที่ดังมากขึ้นเรื่อยๆในใจ เธอยังคุยกับเราอยู่นะ แค่สั้นลงห่างขึ้น จากคำว่าวันนี้กินข้าวที่ไหน กลายเป็นแค่อือเดี๋ยวไปก่อนนะ จากที่เคยนั่งติดกัน กลายเป็นนั่งห่างหนึ่งแถว จากที่เคยมีชื่อเราในสมุดโน้ต กลายเป็นไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกันเลย และเราก็ได้แต่นั่งมองเธอจากไกลๆ ในขณะที่เธอก็ไม่ได้หันกลับมาอีกเลย วันหนึ่งฉันพยายามถามตัวเองว่า เราควรไปคุยกับเธอก่อนไหม แต่ก็ไม่กล้า กลัวคำตอบ กลัวความจริง กลัวว่าเธออาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราเคยผูกพันกันขนาดไหน มันเจ็บนะ การที่ความสัมพันธ์มันค่อยๆหายไป แต่เราไม่สามารถเรียกร้องอะไรได้เลย เพราะเราไม่มีสถานะ เราแค่เคยรู้สึกดีต่อกันในแบบที่ไม่เคยพูดออกไป สุดท้ายฉันยอมรับว่า ความใกล้บางครั้งก็ไม่ยืนยาว แม้ว่าใจเราจะยังอยู่ที่เดิม แต่ใจของเขาอาจไปไกลแล้ว มันเศร้านะ ที่คนหนึ่งยังเก็บทุกอย่างไว้ในใจ ในขณะที่อีกคนอาจลืมไปหมดแล้วด้วยซ้ำและนั่นแหละ วันที่เริ่มห่างจริงๆ ไม่ใช่วันที่เราทะเลาะกัน แต่เป็นวันที่เราหันไปหาเขา แล้วพบว่าเขาไม่ได้อยู่ตรงนั้นอีกแล้ว ขอบคุณเธอ ที่เคยอยู่ในวันธรรมดาของฉัน แม้วันนี้เธอจะเดินไปไกลแค่ไหน แต่เธอจะยังเป็นความรู้สึกดีๆที่ไม่เคยหายไป และฉันจะยังคิดถึงเธอเสมอ แม้จะไม่ได้พูดถึงอีกต่อไปแล้วก็ตาม เธอรู้ไหม ความรักตอนมัธยมมันสวยงามมากนะ แม้มันจะไม่สมบูรณ์ แม้มันจะไม่ได้จบแบบที่เราหวัง แต่ในความรู้สึกนั้นมันมีความจริงใจซ่อนอยู่มากมาย ตอนนั้นเรายังเด็กเราอาจไม่รู้ว่าจะจัดการกับความรู้สึกยังไง เราอาจไม่กล้าพอจะพูด เราอาจเก็บไว้แล้ว รอให้มันค่อยๆจางไปเอง แต่ไม่เป็นไรเลยนะ เพราะเราได้รักอย่างแท้จริงแล้ว แค่ไม่ใช่ในแบบที่โลกภายนอกต้องเข้าใจ แต่มันเป็นความรักที่บริสุทธิ์และเกิดขึ้นจริงในหัวใจเรา บางครั้งเราอาจนั่งมองเพดานห้องนอนเงียบๆ แล้วก็คิดถึงเขาแบบไม่มีเหตุผล คิดถึงตอนที่เขาหัวเราะ คิดถึงตอนที่เขายืมปากกา คิดถึงตอนที่เขาเงียบไปทั้งวันแล้วเราเป็นห่วง คิดถึงตอนที่เรากำลังจะพูด แต่ก็เลือกเงียบ และนั่นแหละ ความรักบางครั้งมันไม่ได้อยู่เพื่อให้ครอบครอง แต่มันอยู่เพื่อให้เรารู้ว่าเราเคยรู้สึกได้ขนาดนั้น วันนี้เราโตขึ้นแล้ว เราอาจเจอคนใหม่ อาจมีความสัมพันธ์ที่โตขึ้นซับซ้อนขึ้น แต่น่าแปลกเนอะ รักในวัยมัธยมที่ไม่ได้พูดออกมา กลับยังชัดเจนในใจเราที่สุด ไม่เป็นไรเลยนะ ถ้าเธอยังคิดถึงใครบางคนอยู่ แม้เขาจะไม่ได้อยู่ข้างๆแล้ว แม้จะไม่ได้พูดคำว่ารักให้เขาได้ยิน แม้จะไม่มีโอกาสกลับไปเจอกันอีกแล้ว เธอไม่ต้องรู้สึกผิด ที่ยังรักอยู่ ที่ยังจดจำอยู่ ที่ยังรู้สึกเสียดายเวลาที่เคยมี ขอแค่เธอรู้ว่า ทุกความรู้สึกของเธอมีค่า แม้เธอจะไม่ได้พูดมันออกมา แม้เขาจะไม่เคยรับรู้ แต่เธอก็ได้รักแล้วจริงๆ ความรักไม่จำเป็นต้องมีตอนจบแบบในหนัง มันไม่จำเป็นต้องลงเอยด้วยการคบกัน หรือจับมือกันเดินออกจากโรงเรียนไปด้วยกัน บางความรักแค่ได้รู้ว่าเราเคยมีเขาในชีวิต แม้เพียงช่วงสั้นๆ มันก็เป็นของขวัญที่สวยงามที่สุดแล้ว คืนนี้ก่อนจะหลับตา ขอให้เธอลองยิ้มให้ตัวเอง ยิ้มให้กับหัวใจที่เคยเต้นแรงเพราะใครบางคน ยิ้มให้กับความกล้าของตัวเอง แม้จะไม่กล้าพูดออกไป แต่ก็กล้าที่จะรู้สึก และขอให้เธอรู้ไว้เสมอว่า เธอไม่ได้อยู่คนเดียว มีอีกหลายคนบนโลกนี้ที่ยังเก็บใครบางคนไว้ในใจ แม้จะไม่เคยได้บอก แม้จะไม่เคยได้รักกันจริงๆ ขอบคุณที่เธอเคยรักใครสักคนอย่างเต็มหัวใจ แม้เขาจะไม่รู้ก็ตาม คืนนี้ให้หัวใจเธอได้พักให้ความทรงจำค่อยๆละลายไปพร้อมเสียงเพลง แล้วตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่ ด้วยหัวใจที่ยังอบอุ่นเหมือนเดิม เพราะรักที่เคยเกิดขึ้นแล้ว จะไม่หายไปไหนเลยแม้จะไม่มีใครรู้แต่เธอรู้ และนั่นก็เพียงพอแล้ว